ขอบรรจงครับ ครับ ก็ต้องรอนิดนะครับมันมีหลายที่ครับที่เขาจะต้องทำนะครับ
เฮ้ย ดูดิเขารู้หมอยัง เขารู้หมอยัง อพาร์ตเมนต์บอกประกาศทำธุรกิจก็เสร็จแล้วให้ใส่ ถังขยะ แม่งลงไปตันนั่นเต็มหมดอ่ะ ถุงยางทำไมอ่ะ นั่นแหละ วาวายามือ วาวายามือ แอบรถเขาหน่อยเลยเว้ยใส่แล้วจะ ไปไหนไม่ได้ว่ะ เก็บตัวนี้ไหนก่อน อ๋อเข้านู่นเหรอ ถอยลากไปหน้าเลย ถอยไงถอยมาหรือจะไปหน้า ถอยมาแล้วก็ ทีนี้หนึ่งร้อยลากไปเลยหนึ่งร้อยลากเลยลากเลย อ่ามามามา